สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กันเนอร์ณัฐกันต์ชัยโรจน์นะครับ รับบทเป็นทันครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมไนซ์นะครับ บริพัตรจำศักดิ์รับบทเป็นคีนครับ
ทางเดช
ครับ สวัสดีครับ เดชณรงค์เดชนะครับผม รับบทเป็นมาวินฮะ
ครับ สวัสดีครับไกด์กันพลครับ รับบทเป็นกินครับ
สวัสดีครับมีพิเศษครับใจดีครับรับบทเป็นไม้ครับ
ครับ
สวัสดีครับ แก๊ปครับ รับบทเป็นยุทธครับ
อ่าครับภาคโน้นค่ะ
ครับ สวัสดีครับ เอิร์ธครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
เอาพี่หนึ่งก็มานี่ครับ
สวัสดีครับ มาริชชัยโสพลครับ รับบทเป็นประกรณ์ครับ
สวัสดีค่ะ แพรลาวิภาจิตประงวนค่ะ รับบทเป็นบุ้มค่ะ
สวัสดีค่ะ โมโจ้ค่ะ รับบทเป็นกล้าวค่ะ
สวัสดีครับ ตั๊กครับ สวัสดีครับ ตั๊กครับ สวัสดีครับ ตั๊กเป็นภูวิทย์ครับ สวัสดีครับ
การเรื่องไหนเป็นไงบ้างเรื่องย่อเป็นยังไงบ้าง
ครับ
เรื่องนี้
อ๋อ
ซีเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
อ่าเดี๋ยวให้พี่ไนท์เล่าดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวผมเล่าเองก็ได้ครับ ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องอ่ะมันคือตัวคีนเป็นบัณฑิตที่เพิ่งจบใหม่ครับ แล้วก็ด้วยปัญหาชีวิตที่รุมเร้าก็คือพ่อเสียชีวิตอย่างกระทันหันครับ แล้วก็อย่างปริศนา แล้วก็ แล้วก็พ่อทิ้งหนี้ก้อนโตเอาไว้ให้ทำให้คีนอ่ะตัดสินใจเดินทางเข้าสู่ค่ายมวยเพชรศักดิ์ครับ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะโปรโมเตอร์ฝึกหัดครับ
ครับ
แล้วก็ได้เจอกับทันครับ
เจอกับทันครับ ก็เขาก็เข้ามาเป็นความสดใสในชีวิตของทันนะครับ เพราะว่าทันเขาเป็นคนที่ดูนิ่งๆ ไม่ค่อยคุยกับใครโลกส่วนตัวสูงครับ แต่เขาก็เข้ามาทำลายกำแพงบางอย่างในหัวใจของเรานะครับ ก็อยากให้ติดตามว่าเอ่อเรื่องนี้มันจะนำเสนอเอ่อรูปแบบของมวยไทยออกมาที่แบบแตกต่างนะครับ ดูแตกต่างแล้วก็แฟนๆ คนที่ดูมวยแล้วก็ไม่ดูมวยเนี่ยก็สาสามารถที่จะดูได้เหมือนกันครับ
พอมาร่วมงานกันมันต้องยังไงกันบ้างคู่เราคู่แรก
เริ่มจากที่กันเนอร์ก่อน
คือกันอะเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out อะครับผม
ครับ
ครับกันเพิ่งมารู้จักกับพี่ไนท์ตอนที่ cast ได้เรื่อง Knock Out ครับก็ก่อนหน้านี้ไม่เคยรู้จักกันเลย แต่ว่าพี่ไนท์เขาเป็นคนคุยง่ายครับ ก็พอเวิร์กช็อปไปสองสามครั้งก็เริ่มสนิทกันมากขึ้นครับผม
สำหรับตัวผมผมเคยเห็นกันใน TikTok มาก่อน เพราะว่ากันเนี่ยเขาขายน้ำแตงโมปั่นมาก่อน <laughs> อ่าผมก็เลยเคยเห็นหน้าเห็นตาเขามาก่อน แล้วก็พอได้ทำงานด้วยกันก็รู้สึก happy มากๆครับเพราะว่ากันเนี่ยเขาเป็นกันเองแล้วก็ก็รู้ๆอยู่ว่ากันเขาขี้เล่นอย่างเงี้ยแบบพอเวลาเราเข้าซีนแล้วก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ happy มากๆที่ได้ร่วมงานกันครับ
ครับ
ต้องมีการปั่นแตงโมโชว์ให้เรา
คาดว่าอนาคตอาจจะได้เห็นน้ำแตงโมปั่นจากกัน
ปั่นอย่างอื่นก็เป็นครับ
นี่เป็นไงบ้างกับ pilot ที่ออกไปคู่เราหลายคนจะ cap ตอนที่อยู่ตรงข้างสนามมวย ที่ทานน้ำมันมวย
อ๋อ
เป็นยังไงบ้างกับซีนกับซีนนั้น
เป็นไงบ้างพี่ไหนน้ำมันมวยร้อนวะ
ร้อน
แต่กันน่ะร้อน
ทาเลย
ใช่ผม
เป็นไงบ้างซีนนะตรงนั้นที่ผู้กำกับตีบีฟยังไงบ้างว่าต้องได้แบบไหน
ครับก็จริงๆเราคุยกันตลอดครับคุยกันว่าเออเราได้ถึงประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พี่ตีเนี่ยก็จะเป็นคนที่ช่วยบอกช่วยกำกับอีกทีนึงว่าอ่ะมันจะเป็นไปในรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งไอซีนทุกซีนเนี่ยที่อยู่ใน pilot เนี่ยเราก็มีการเวิร์กช็อปมาหมดแล้วนะครับประมาณนั้นครับ
คิดว่ามันจะ impact ขนาดนี้ไหมอะ
คือไม่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ครับคือตอนตอนแรกอ่ะต้องต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ยอดวิวของ pilot น่าจะประมาณ สอง
จุดหก ล้าน
สองจุดหก ล้าน ตอนที่ยอดวิวถึงหนึ่งล้านอ่ะพี่นายทักมาหากันเลยแบบ
ใช่
แล้วกันกันกำลังนอนอยู่ แล้วพี่นายก็บอกว่ากันเนอร์ตอนนี้ยอดวิวล้านหนึ่งแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยอุ๊ยเราก็แบบตื่นเต้นมากๆแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่แบบดู pilot ของเราแล้วก็อยากจะฝากให้ติดตามซีรีส์ของพวกเราด้วยครับ
อย่างเมื่อกี้ตีบอกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น
เต็มๆมันมีกว่านี้หรือว่า
เอ้ยพูดได้ไหม
พูดเถอะอยากฟัง
โอเคครับก็คือที่เห็นใน pilot อะก็คือจริงๆมันคือเศษเสี้ยวเล็กๆของซีรีส์ครับคือซีรีส์เรื่องนี้มีแบบหลายมุมมองทั้งวงการมวย วงการกีฬาวงการหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยที่เราอยากถ่ายทอดออกไปอะไรเงี้ยครับใช่
ครับเป็นมุมที่ทุกคนไม่เคยได้เห็นแน่นอน
ใช่ครับ
ครับผม
การก็ต้องไปไปต่อยมวยใช่ไหมหรือว่า
ต่อยครับผมช่วงนี้ก็ยังแบบว่าเวิร์กช็อปต่อยมวยอยู่เรื่อยๆเลยครับ
ต่อยเพราะว่าต้องมาเล่นหรือว่าต่อยก่อนนะ
อ๋อก่อนก่อนหน้าตอนเด็กๆอ่ะกันต่อยมวยครับผมแล้วก็ห่างมาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มมาแบบว่า
เคาะสนิม
อ่าเคาะสนิมใหม่อีกรอบนึงครับผมหมัดเท้าเข่าศอกอีกรอบนึงนะครับประมาณ
คู่เราฝากก่อน
ฝากคู่ให้ผมฝากเหรอ ก็ฝากคู่เราด้วยนะครับก็คือกันไนท์ครับฝากทุกคนเอาไว้แบบในอ้อมใจอาจจะพวกเราอาจจะมือใหม่แต่ว่ารับรองว่าซีรีส์เนี่ยพวกเราทำอย่างเต็มที่กันแน่นอนครับ
ครับ
อาจจะมาคู่สองมาแนะนำตัวครับว่ารับบทเป็นอะไรยังไงความสัมพันธ์ของตัวละครของเรา
ครับสวัสดีครับเดชณรงค์เดชนะครับรับบทเป็นมาวินนะครับ
ครับไกด์กันตพลครับรับบทเป็นอิดครับ
character ของเราเป็นยังไงบ้าง
character ก็เป็นนักมวยหนุ่มบ้านนอกครับที่ต้องย้ายเข้ามาทำงานที่กรุงเทพครับแต่ก็มีปัญหาชีวิตบางอย่างที่อาจจะทำให้การต่อยมวยของเราอาจจะไม่ใช่อาชีพเดียวในชีวิตเราครับ
ครับผมของผมเป็นมาวินนะครับผมเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยครับผมชื่อว่ามาวินอ่าพูดซ้ำละอ่าก็เป็นลูกจะพูดว่าบุคลิกมาวินเนี่ยเป็นคนขี้เล่นเป็นคนกวนๆเออแต่ว่าแบบเป็นคนอบอุ่นด้วยใช่ครับแต่ว่านิสัยหนึ่งของเขาคือเขาเป็นคนกล้าได้กล้าเสียใช่เขาเป็นคนแบบว่าชอบเทรดหุ้นใช่สิ่งที่เขาทำสำเร็จก็คือเขาเทรดหุ้นแล้วไปซื้อกระบะเอามาใช้ในค่ายมวยอะไรอย่างงี้ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างเราเป็นลูกของค่ายมวยเรามีอิทธิพลยังไงกับนักมวยในค่าย
อ่าก็จริงๆก็คือเป็นเฮียก็คือเส้นใหญ่เลยในในค่ายอ่ะทุกคนก็ต้องเชื่อฟังผมหมด
กดขี่ไม่หยุด
ใช่ฮะไม่ใช่ ไม่ได้กดขี่ครับ
กดขี่ยังไงอ่ะ
ฮะก็เราไปดูในเรื่องเอาครับผมว่ากดขี่ยังไง
พอมาร่วมงานกันมันต้องคุยกันมากขึ้นมันต่างคนต่างเคยเล่นมาแล้วบ้าง
ก็ก่อนหน้านี้เคยมีการเวิร์กช็อปร่วมกันครับ แต่พอเข้าซีนปุ๊บดันเป็นคนเส้นตื้นเหมือนกัน หลุดขำทั้งซีนเลยครับ ก็คิดว่าเรื่องนี้น่าจะคู่เราน่าจะกลายเป็นสีสันอยู่เนาะ
สีสันนะสีสันแน่นอนใช่ครับ
เราเป็นคู่อะไรเป็นดราม่าหรือเป็น comedy
อุ้ยจริง ๆ คู่เรานี้
ขายอะไรอ่ะถ้าพี่ถามว่าคู่เราขายอะไร
ขายขำ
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 ไม่ใช่
เอา
เอ้าเล่นด้วยกันเหรอ
เลย
เอาใหม่ขายอะไร
จริงๆ คู่เราอ่ะมันมีครบทุกรสชาตินะ มีทั้งดราม่า มีทั้งโรแมนติก มีทั้งความขำครับ
อืม
ต้องรอไปดูฮะ อันนี้จริงๆครับ
เห็น เอ็น ซี คู่แรกแล้วเป็นไงคู่เรามีไหม
ก็บอกเลยว่า ก็ยอมไม่ได้อะครับ บอกแค่นี้เอางี้
ของเขาบอกว่าในซีรีส์มีมากกว่านั้นเราจะเกทับขิงเขายังไง
โอ้
โอ้
ถ้าเขาบอกมีมากแล้วพวกผมมันมีมากกว่าครับ
ไม่เราไปเวิร์กช็อปด้วยกัน
อ้าวอ๋ออ๋อเหรอ
เห็นหมดเห็นหมดว่าทำอะไรไปบ้าง
เอ้ย
เขามีหลัก
บอกได้เหรอ
คุณต้องวงจรปิด
เอ๊ะ
ให้คู่เราฝาก
ครับผมก็ขอฝากเรื่อง Knock Out ด้วยนะครับผมก็ทาง วี ที วี นะฮะ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับ ก็ฝากติดตามคู่เราแล้วก็นักแสดงทุกคนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็เรื่องนี้พวกเราทุกคนก็ตั้งใจถ่ายทอดให้ทุกคนได้ดูจริง ๆ ครับ
ครับ
ขยับมาฝั่งกับพี่แก๊ปกับขยับเข้ามาใกล้ๆครับ
พี่แก๊ปก่อนเลยพี่
โอเคครับชื่ออะไรรับบทเป็นอะไร
เอาพี่เอาผมก็ได้ครับ สวัสดีครับผมวีวิเศษพักใจดีนะครับ ผมรับบทเป็นไม้นะครับ
ครับผมสวัสดีครับผมแก๊ปจักรินทร์ภูริพัฒน์ครับรับบทเป็นยุทธครับ
อันนี้คู่กันหรือเป็นทีม support
เป็นทีม support
ทีม support ครับ
ใช่
สายเชียร์ครับ
character พี่แก๊ป
character ยุทธจะเป็นนักมวยที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับด้วยแบบฝีมือที่แพรวๆอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเขาก็แขวนนวมมาแล้วก็มุ่งสู่ทางที่แบบเปิดมูลนิธิอะไรเงี้ยครับเป็นแบบคนมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ใช่ครับ
ส่วนผมครับผมรับบทเป็นไม้นะครับ character ก็จะเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นสูงมากๆครับ energy ล้นๆ แล้วก็เป็นเด็กที่ชอบใช้โซเชียลครับ แล้วก็เป็นแฟนมวยของทันนะครับผม
แต่เราสองคนเราเป็นทีมแก๊ปเป็นทีม support ฝั่งไหน
คือตัวละครของผมอะเอาจริงๆ คือค่อนข้างมีความซับซ้อนแล้วก็มาเพิ่มอีกหนึ่งมิติให้กับเรื่องราวอะครับคือตอนนี้ยังอาจอาจจะยังเล่าไม่ได้แต่ว่าถ้าได้ติดตามกันในซีรีส์เนี่ยบอกไว้ว่าสนุกแน่นอน
แก๊ปต่อยมวยแน่นอน
ต่อยแน่นอนครับ
อ่ะเรา
ผมอยู่เป็นเอ่อเด็กติดตามของทันนะครับ
ครับ
ก็จะตามไปทุกที่เลยครับ ทันอยู่ไหนก็อยู่ที่นั่นครับ ก็ฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจนะครับ ก็รับชมได้ทาง วี ที วี Original นะครับ ในเดือนพฤษภานี้นะครับผม ขอบคุณครับ
ครับผมก็ขอฝาก ซีรีส์ Knock Out หมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับ ทุกคนเต็มที่กับเรื่องนี้มาก อยากให้ทุกคนมาดูความตั้งใจของพวกเราที่พวกเราตั้งใจทำนะครับ เจอกันพฤษภาคมนี้นะครับผมทาง วี ที วี ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ปิดท้ายด้วยคู่
พี่หนึ่งกับพี่ตั๊กนะครับปิดท้าย
คู่วายคู่วายปิดท้ายเอาคู่เด็กก่อน
คู่เด็กก่อนคู่เด็กก่อน
โอเคครับ สวัสดีครับ เอิร์ธธนกิจนะครับ รับบทเป็นไต้ฝุ่นครับ
ไต้ฝุ่นเป็นไงลูก
ไต้ฝุ่นก็เอ่อ character ก็จะเป็นแบบว่าผู้ชายที่ค่อนข้างสู้ชีวิตมากสู้ชีวิตมากๆครับผม ก็ตอนแรกก็อยู่อีกค่ายมวยหนึ่งกับคุณทันเขา ปรากฏว่าก็มี conflict บางอย่างทำให้ย้ายไปอีกค่ายมวยหนึ่ง
เราเป็นตัวละครที่สร้างสีสันให้ในเรื่อง
สร้างมากๆเลย
สร้างสร้างเรื่อง
ทั้งสร้างสีสันทั้งสร้างเรื่องครับอ่าแต่ต้องรอติดตามเนี่ย
ตัวละคร
ต่อยมวยแบบ
เออนั่นแหละตัวละครไม่ต้องต่อยมวยไหมถึงจะเป็นนักมวยไหมหรือยังไง
ต้องต่อยมวยครับ
และกังวลกับใครมากที่สุดต้องต่อยกับใคร
ต่อยกับใครอ่ะ
ต่อยใครบ้างต่อย
พระเอกครับพระเอกครับ
ต่อยผมจนน่วมเลย
ใช่ <laughs> แต่ว่าจะไปต่อยเพราะสาเหตุอะไรก็รอติดตาม
เป็นไงเราเขาเป็นกระสอบกระสอบทรายเขาหรือว่าไง
คือจริงๆอ่ะผมไม่ได้อยากต่อยกับเขา
อ่า
แต่ว่าผมโดนบังคับ
ผมก็โดนบังคับเหมือนกัน หรือเปล่าหรือหรือเปล่าเอารอติดตาม
หรือว่าคุณโกรธผมหรือเปล่า
ไม่รู้
สลับกันนี้เหรอโอเคครับน้องผู้หญิงขึ้นมาลูกของตัว
ค่ะ รับ ชื่อแพรค่ะ รับบทเป็นบุ้งนะคะ เป็นนักมวยหญิงหนึ่งเดียวในค่ายค่ะ ก็บุ้ง ได้เป็นเป็นนักมวยที่เก่งมาก แต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความน้อยอกน้อยใจว่าทำไมเราไม่ได้โอกาสเท่าเพื่อนๆในค่ายนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สู้เต็มที่ค่ะ
โมโจค่ะ รับบทเป็นกล้าวกล้าวในเรื่องก็จะเหมือนพี่ๆเลย เป็นนักข่าวภาคสนามค่ะ แล้วก็ character จะมีความเป็นแบบผู้หญิงลุยๆหน่อย แต่ตอนแรกตอนแรกนี่ว่าสวยสุดในกองพอนี่เข้ามาก็เลยไม่แน่ใจละ
เป็นตัว secret แข่งกันสวย
เป็นตัว secret แล้วก็ไม่แน่ใจว่ามีจิ้นจิ้นกันไหมเนาะ
งั้นอุบไว้ก่อนติดตามรอดูได้ค่ะ ว่าจะยังไงยังไงยังไงนะ
อ๋อแล้วก็กล้าวเนี่ยจะเป็นเพื่อนของเจ้าคีน ด้วยความที่คีนแบบ มันดื้ออ่ะมันชอบเอาตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์แบบอันตรายอะไรเงี้ยเรา ความสู่รู้ของนักข่าวเราก็จะคอยแบบเฮ้ย อันนี้น่ากลัวนะไอเนี้ยอะไรเงี้ยก็เตือนเตือนเพื่อนประมาณนั้นค่ะ ก็จะเป็นความเป็นทีมเพื่อน
แล้วอย่างคู่เราเป็นไงบ้างมีเคใจยังไงเพราะว่าอยู่ด้วยกันน่าจะต้องคู่กันแล้วล่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ยังไงอ่ะ
คือว่าตัวบุ้งเนี่ยเป็นแฟนคลับเขาเขาเป็นนักข่าวไงเราก็ติดตามเขาในโซเชียลมีเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทางนี้จะคิดยังไงอันนี้เราก็ไม่รู้เหมือนกันต้องรอ
รอดูรอดูค่ะ
<laughs>
สุดท้ายแล้วคู่นี้พี่กุ้งการวายขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่เหรอ
ใช่ไหมยังไง
อีกหนึ่งคู่
ฝากฝากคู่เราด้วยนะครับ
ครับคู่คู่ก่อนเลยไหมอ่ะต่อยกัน
เป็นไงบ้างจะแซงนำน้องใหม่
ฮะ ครับ แล้วบอกเป็นภูวิทย์ครับเป็นนักการเมืองท้องถิ่นครับก็มีความรักในมวยเนาะ
ครับผม
เออก็อยากเห็นเด็กๆเขาแต่งแบบว่าต่อยมวยกันอะไรอย่างงี้ก็อยากพัฒนามวยระดับอาชีพให้สะอาดแล้วก็สังคมดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเด็กๆด้วย
อ่าครับคงจะไปต่อยด้วยไม่ไหวแล้วล่ะ ครับ
ครับเป็นประกรณ์ครับเป็นอดีตนักมวยแล้วก็ผันตัวมาเป็นเจ้าของค่ายมวยแล้วก็เป็นโปรโมเตอร์มวย
ครับ
ความฝันก็คืออยากจะบอกว่าพัฒนา เด็กในค่ายของเราให้ไปเป็นที่หนึ่งให้เป็นแบบ สุดยอดนักมวยครับ
พอมาเล่นซีรีส์วายหลายคนต้องถามเราคู่กันไหม
ไม่บอกสิ
จะดีเหรอ
คู่กันแน่นอน
บอกได้ไง
เป็นไงบ้างทำงานกับน้องๆเป็นไงบ้าง
จริงๆก็บอกว่าตื่นเต้นจริงๆก็ผมผมใหม่นะวงการนี้นะเออผมไม่เคยมาใหม่ ไม่ไม่เอาวงการนี้หมายถึงใช่ครับผมไม่เคยมาเลยจริงๆก็ จริงๆเคยเล่นก็ไม่ได้ไม่ได้วายอะครับแต่ว่าเราคิดว่าในความเป็นนักแสดงคือหนึ่งชีวิตก็ตัวละครหนึ่งตัวก็คือหนึ่งชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นทุกตัวละครทุกชีวิตก็เป็นตัวละครได้หมดจะยอกย้อนจะรักจะหวานจะขมขื่นยังไงเราก็ถือว่าเป็นละครเราก็ถือว่าเป็นชีวิตงั้นตัวเราก็สามารถร่วมกันได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นอะไรกันแล้วแต่ก็เต็มที่ครับ
อย่างพี่หนึ่งเป็นไงบ้างเรามาร่วมอะไรใหม่ๆที่เรา
เคยสามปีที่แล้วเคยมาทำงานกับที่นี่ทีนึงกับดีครับเฮาส์เรื่อง เรื่องนู้นนานแล้วแต่ว่าก็ มาแค่รับเชิญแค่วันเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ได้เจอพลังงานใหม่ๆทำงานกับเด็กๆทั้งไม่ว่าน้องๆในกองหรือว่าพวกทีมงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีพลังงานใหม่ๆทำให้เรารู้สึกแบบว่า มี energetic มีพลังงานดีๆ
ผมไม่เจอพี่ตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วเนาะ
อยู่วงการเดียวกันแต่ไม่เคยทำงานด้วยกันเลย
ใช่อยู่กันเดียวกัน
ไม่
เรื่องเรื่องแรกที่ได้เจอกัน
แล้วก็มาคู่กันเลยด้วย โอเคเฉลยไปเลยแล้วกัน
ไม่ใจเย็นดิพี่
spoil ไปเลยไม่ใช่
ว่าเราสองคนมาเล่นมันต้องมีการปะทะกัน
อะไรอย่างเงี้ย
รูปแบบไหน spoil
อ่าอ่ะ
ผมปะทะเขาไม่ได้หรอกผมแบบนี่เขาระดับโปร
ก็เป็นแค่นักการเมือง
ผมเป็นเจ้าของค่ายมวย
เจ้าของค่ายมวย แต่เราก็มีจุดมุ่งหมายดีๆให้กับเด็กๆที่เป็นของเราเอง อ้าวจุดจุดมุ่งหมายดีๆให้กับ เด็กๆครับ
ให้ พระเอกกับนางเอกฝาก
เชิญครับมาฝากเชิญครับ
ใกล้ๆกัน
ครับฝากซีรีส์เลยก็แล้วกันนะครับผมฝากซีรีส์เรื่อง Knock Out นะครับหมัดน็อกล็อกหัวใจด้วยนะครับผมอีกหนึ่งโปรเจกต์สุดพิเศษจากทาง วี ที วี Original นะครับกับ The Hub House นะครับผมก็สามารถรับชมได้ใน เว็บไซต์นะครับแล้วก็แอป วี ที วี นะครับผมก็เจอกันครับผมเดือนพฤษภาคมนี้ แน่นอนครับ
โอเค
ขอบคุณค่ะ